ตอนนี้ประมาณ 5:23 น.ครับผมเรามา อยู่ตรงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ วันนี้เราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ ฝนเพิ่งหยุดตกครับผมเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในแล้วครับผม โอเคนะครับ อยู่ตรงทางเข้าประตู 4นะครับ ของเราจะนั่งรถขบวน 135นะครับรถจะออกตอน 7:10 น.นะครับเป็นรถเร็ว ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อตั๋วก็ซื้อตรงเคาน์เตอร์เนี่ยครับ เราจองออนไลน์มาทางแอป D-Ticket แล้วครับผม ขบวน 135 รถเร็ว กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีรถจะออกตอน 7:10 เราจะลงที่สถานีมวกเหล็กนะครับผมจะถึงที่นั่นตอนประมาณ 10 โมงกว่านิดๆเดี๋ยวเราต้องเดินไปที่ประตู B ครับผม เข้าไปข้างในกันครับ ของเราจะรออยู่บริเวณนี้ครับ ขบวน 135 ออก 7:10 ประตู B ครับผมประตูทางออก B เดี๋ยวไปหากาแฟกับขนม น่าจะร้านเดิมไม่รู้เปิดหรือยังร้านนี้ครับ มหาศาลคาเฟ่ เดี๋ยวไปซื้อขนมก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อกาแฟครับ เดี๋ยวซื้อขนมปังไส้ลาวาคราวที่แล้วเรา ไปสมุยเราขึ้นรถไฟแถวนี้ใช่ไหมสายใต้แล้วก็ ซื้อขนมอันนี้ขึ้นไปกิน ไส้มันเยอะดีอร่อยดีครับ มันมีลาวาใบเตย ฝอยทอง เผือก ไม่ได้ด่าใครนะ เนยสดครีมเนยสด ลูกเกดหมูหย่องครับ ลูกละ20 บาทครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเลือกขนมก่อน เราจะเอาเผือก ใบเตย แล้วก็สังขยาใบเตยดีกว่า ซื้อขนมปังลาวาเรียบร้อยแล้วนะครับผม3 ลูกลูกละ20 60 บาทครับเดี๋ยวก็เดินไปซื้อกาแฟต่อ ร้านมหาศาลคาเฟ่ครับข้างหน้าเนี่ย ร้านเปิดหรือยังครับ เอาเป็นมอคค่าปั่นครับ
เป็นเย็นได้ไหม
เย็นก็ได้ครับผมงั้นเย็นถ้าเป็น เอสเปรสโซ่ได้ไหมครับ
ได้
เอสเปรสโซ่เย็นครับ
เย็นหวานปกติไหม
หวาน 50% ครับ
ข้อเข้มข้อกลางคะเมล็ดกาแฟ
คั่วเข้มครับผม
60 บาทค่ะ
เอสเปรสโซ่เย็น60 บาทครับ
ทาน40 บาท
ครับผม ซื้อเอสเปรสโซ่เย็นไปนะครับยังไม่มีปั่นครับเพราะยังไม่ได้เตรียมเครื่อง น่าจะเช้าไป ตุนขนมไว้เป็นขนมปังลาวา จากร้านข้างหน้าโน้นนะครับผม60 บาท3ลูกลูกละ20คราวที่แล้วลองชิม ตอนไปสมุย อร่อยดีครับไส้เยอะดี ส่วนนี้ร้านกาแฟมหาศาลคาเฟ่ เอสเปรสโซ่เย็น60 บาทครับ ตอนนี้ประมาณ ตี 5:42 น.ครับ รถไฟจะออกตอน 7:10 น.มีเวลาอีก เป็นชั่วโมงครับผมนั่งรอหาอะไรทานซื้อกาแฟขนม ตรงนั้นก็จะมีจุดชาร์จ แบตมือถือให้นะครับผม โอเคนะครับเจอกันอีกทีตอนจะขึ้นรถไฟแล้วกัน ตอนนี้ 6:37 น.ครับผม เรา มายืนรอขึ้นรถไฟ เราจะไปขบวน 135 นะครับเป็นรถเร็ว กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีแต่เราจะไปลงที่สถานีมวกเหล็กครับวันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ ตามเวลาแล้วออกจากที่นี่ 7:10 น.ไปถึงที่สถานีมวกเหล็กประมาณ 10:13 น.ครับเราจะนั่งไปประมาณ3 ชั่วโมงนิดๆเรานั่งขาไปเรานั่งชั้น 3นะครับผม ราคาตั๋ว60 บาท แล้วก็ขากลับ เรานั่งขบวน 136 รถจะออกจากที่สถานีมวกเหล็ก ไม่ใช่ออกกลับมาถึงที่สถานีมวกเหล็ก แล้วก็ออกจากสถานีนั้นประมาณบ่าย 2:48 มาถึงที่กรุงเทพอภิวัฒน์คือ 5:55 นาทีก็ 3 ชั่วโมงกว่าเหมือนกัน ขากลับเราจองเป็นชั้น 2 ก็คือราคาตั๋ว 98 บาทครับผม ทั้ง 2 ขบวนจะเป็นรถพัดลมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถละ คราวก่อนเราไปสมุยเรา เป็นสายใต้ใช่ไหมเราต้องไปรอขึ้นรถที่ประตู E ถ้าจำไม่ผิดนะ สายเหนือจะเป็นประตู N ครับ ส่วนวันนี้ เราไปสายตะวันออกหรือเปล่าจำไม่ได้ เป็นประตู B ครับผม ประมาณก่อนเวลารถไฟออกครึ่งชั่วโมง เขาจะเรียกขึ้นรถครับผม วันนี้เราจองตั๋วออนไลน์ผ่านแอป D-Ticket มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ 7:01 แล้วครับผม เรากำลังจะเดินขึ้นไป ชั้นบนนะครับ ไปขึ้นรถไฟครับผม เราจะไป รถไฟขบวน 135 เป็นรถเร็วนะครับ วันนี้เราจองชั้น 3 ไปราคา 60 บาท เราจะไปลงสถานีมวกเหล็กครับ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง เราจะไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ ของเราเป็นรถ คันที่ 3 นะครับผม เราจองไว้ที่นั่งที่12ครับ คันที่ 3อันนี้เป็นคันที่ 2 เราก็ดูตามป้ายที่เขาวางไว้คันที่เท่าไหร่ครับผม คันที่ 3 ของเราคืออันนี้ครับ ที่นั่งที่ 12 3 4 11 12 ของเราเป็นอันนี้ครับผม ที่นั่งริมหน้าต่าง อันนี้เราอยู่บนรถไฟแล้วครับผม รถไฟขบวน 135 ครับ กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี รถออกตอน 7:10 น.เราจะไปลงที่สถานีมวกเหล็กครับผม จะไปถึงที่มวกเหล็กประมาณ 10:13 น.อันนี้เป็นชั้น 3 นะครับผม ราคา 60 บาท นี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผม ตอนนี้ 7:10 น.ครับ รถไฟ ออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วครับผม ขบวน 135 รถเร็วกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีครับ แต่เราจะไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ วันนี้เป็น one day trip ครับผม รถจะไปถึงที่สถานีมวกเหล็กประมาณ 10:13 น.ครับ ใช้เวลา ประมาณ 3 ชั่วโมงครับผม 7:22 น.มาจอดตรงสถานีดอนเมืองครับ
โปรดทราบ ที่นี่สถานีดอนเมือง ขบวนรถที่ขึ้นชานชาลาที่ 6 เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 135 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถา
น้ำเปล่าขวด 10 บาทครับ
ความประสงค์ลงรับส่งของท่าน
7:34 น.ครับผมมาถึงตรง
กับขบวนที่ชานชาลาที่
สถานีรังสิตครับ
6 เป็นรถเร็วขบวนที่ 135 รับส่งผู้โดยสารกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี ออกจากรังสิตและรับส่งผู้โดยสารสถานีเชียงรากต่อไปครับ
จากสถานีรังสิตเดี๋ยวสถานีต่อไปที่รถจะจอดคือเชียงรากครับ ตอนนี้ 7:45 ถึงตรงสถานีเชียงรากครับ
จอดเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วชานเมืองขบวนที่135รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพไปยังปลายทางสถานีอุบลราชธานี ครับท่านครับขบวนที่ยังต้องรออยู่นะครับขบวนที่ยังต้องรออยู่นะครับ ครับผมขอ
จากสถานีเชียงรากใช่ไหมครับ สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีอยุธยาครับ ตอนนี้ 8:15 นาทีครับผม ถึงที่สถานีอยุธยาครับ
ผู้โดยสารไปทราบที่สถานีอยุธยานะครับที่สถานีอยุธยา สถานีกระโดดสถานีอยุธยานะครับกรุณาติดต่อกับพนักงานที่สถานีประมาณโดย
แฟมีน้ำเย็น อากาศไม่นั่นเลยเย็นฉ่ำเลย อะไรนะหนูมาไหม มีเป๊ปซี่เย็นๆ
8:43 นาทีครับผมถึงชุมทางบ้านภาชีครับ 8:59 น.ถึงสถานีหนองแซงแล้วครับผม จากสถานีหนองแซงสถานีต่อไปก็จะเป็นสระบุรีแล้วครับ 9:13 น.ครับผมถึงสถานีสระบุรีแล้วครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีสระบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศ
9:30 นะครับผมถึงชุมทางแก่งคอยครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางแก่งคอย ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระ
เดี๋ยวสถานีต่อไปก็จะเป็นผาเสด็จแล้วก็มวกเหล็กครับเราจะลงที่มวกเหล็กครับผม 9:51 น.ถึงที่สถานีผาเสด็จแล้วครับผม เดี๋ยวสถานีต่อไปเราก็จะลงมาเป็นมวกเหล็กครับผม ประมาณ 10 โมงนะครับ รถไฟวิ่งผ่านตรงสถานี หินลับครับผม เดี๋ยวอีกประมาณ 10 กว่านาทีก็จะถึงมวกเหล็กแล้วครับ 10:10 น.ถึงที่สถานีมวกเหล็กครับ
ของและสัมภาระของท่านตั๋วโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
โมง10 นาทีถึงสถานีมวกเหล็กครับ มาถึง ก่อนเวลา 3 นาทีครับผม เดี๋ยวเราจะเดินออกไปดูว่าเราจะนั่งรถอะไรไปตรง น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับผม เดี๋ยว รอดูรถไฟออกก่อน อันนี้คือสถานีมวกเหล็กนะครับผม มีมอเตอร์ไซค์กับมีสองแถว มอเตอร์ไซค์พ่วงกับสองแถวจอดอยู่ เราต้องไปคันไหนเนาะ เดี๋ยวเราจะนั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอันนี้ไปครับผม ผมไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับผม
ขึ้นเลยครับคนละ50 บาท
ครับผม